สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับมาสรุปชุดสองตัวบนให้ชมกันเลยนะครับ ซึ่งก็จะ ใช้เลขที่เทียบชนให้ไว้นะครับ หลักสิบได้ที่ตัวเด่นสี่เลขนี้นะครับ ต่อด้วยหลักหน่วย ชนเด่นที่ สามกับแปดนะครับ สามกับแปด เด่นสุดนะครับ สามตัวเดียวนะครับเด่นสุด ชนกันที่ห้าสูตรด้วยกันครับทางห้าสูตร ตัวรองมีแปดนะครับแปดตัวเดียวนะครับที่เป็นตัวรอง ซึ่งก็จะตัดกับ แต้มให้นะครับ แต้มสองตัวบนนะครับ ที่เทียบชนให้ไว้นะครับเด่นที่สามเลขนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม ตัวกันคือเก้านะครับ เก้าตัวนี้นะครับ มีอยู่ในแต้มหลักนะครับแต้มหลักใช้เป็นอันนี้นะครับสูตรนี้ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับ เป็นแต้มหลัก ในส่วนหลักสิบนะครับ เลขที่ติดดับอยู่นะครับ เจ็ดกับเก้านะครับ ติดดับนะครับ ติดดับที่หลักสิบนะครับ ก็ถ้าเจ็ดกับเก้าไม่มานะครับ ตัวที่โอกาส ที่ ตัวที่เป็นไปได้นะครับ เลขสองเลขนี้ครับ เด่นที่หลักสิบนะครับ ถ้าดับเอาอยู่นะครับสี่กับหก สองเลขนี้ครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ส่วนหน่วยนะครับติดดับ ที่เลขแปดนะครับ ก็นี่นะครับ หลักสิบ เก้ากับเจ็ดนะครับไม่เด่น หน่วยหกกับแปดนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ชุดที่เข้ากับแต้มนะครับแต้มหนึ่ง สอง สาม เก้านะครับ ก็จะมี อันนี้นะครับชุดนี้ เก้า สาม มีแค่นี้นะครับสามชุดนะครับ ซึ่งก็ จะจับชุดเต็มให้ชมกันนะครับ ชุดเต็มที่จะจับให้นะครับ สองสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรหลัก หลักสิบนะครับ สูตรหลักที่ ที่เด่นนะครับเจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ หกนะครับ เด่นที่หกเลขนี้นะครับ หลักหน่วย หน่วยเด่น ที่ห้าเลขนี้นะครับสาม สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง อาจจะดูเยอะนะครับ ซึ่งทั้งหมดมีสามสิบชุดนะครับ คิดว่านะครับไม่น่าจะหลุดนะครับสามสิบชุดตรงนะครับ จะตัดกับ เลขวิ่งให้นะครับเลขวิ่งนะครับตัวเดียวนะครับในงวดนี้ อ่าก็เขียนไว้ตรงนี้ครับ วิ่งบนนะครับ อ่าที่เทียบชนให้ไว้นะครับ ได้ที่เลขสามตัวเดียวนะครับ อ่าคือเลขสาม ส่วนแต้มนะครับ อ่าแต้มที่จะใช้นะครับแต้มสองตัวบน คือสูตรแต้มอันนี้นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้านะครับ อ่าใช้ที่สี่แต้มนี้นะครับ เรามาดู ผมจะตัดกับ หกแต้มนะครับ ตัดกับหกแต้มให้ดูก่อนนะครับ ที่มีเลขสามนะครับ ก็จะได้ที่ห้าชุดนี้เท่านั้นนะครับ ห้าชุด นี่ครับ อันนี้แต้มเจ็ดนะครับสี่ สามแต้มเจ็ด ไม่ได้อยู่ในแต้มหลักนะครับ แต้มหลักไม่มีแต้มเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เอาคู่นี้นะครับ ส่วนตัวที่เด่น ตัวรองนะครับเด่นหน่วยนะครับแปดนะครับแปดตัวนี้ติดดับอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ โอกาสที่มาน้อยกว่า เลขสามนะครับ ก็ถ้าสมาชิกชอบแปดนะครับก็ มีชุดนี้นะครับ ที่ เข้ากับแต้มนะครับแต้มสองนะครับ ก็มีชุดเดียวนะครับถ้าแปดมานะครับ ถ้าแปดมาก็จะ มาได้ที่คู่นี้นะครับสี่แปด มีสี่แปดนะครับ สี่แปด แปดสี่ อ่าสี่แปด แปดสี่นะครับ อ่าถ้ามาแบบนี้นะครับ อ่าสูตรวิ่งหลุดนะครับที่ได้เลขสามตัวเดียวนะครับถ้ามาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสูตรเดินต่อนะครับได้เฮกันอีกแล้วนะครับก็เลขไม่เยอะนะครับ อ่า อ่าก็มีแปดสามนะครับ เก้าสาม สามหกสามนะครับก็ นี่นะครับตามนี้นะครับห้าชุดตรงนะครับ อ่าจับกับ สูตรหลักนะครับสองสูตรนะครับหลักสิบกับหลักหน่วย ซึ่งเป็นสูตรหลักนะครับ อ่าก็เหลือแต่ ในส่วน จับชุดสามตัวตรงเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะมา ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมจะมา เทียบในนี้นะครับสถิติในนี้นะครับที่มาบ่อยนะครับ ก็จะมีแปดร้อยกว่าชุดนะครับเลขที่มาบ่อยนะครับ จากเดิมนะครับ มี เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าชุดตรงนะครับจากเดิมนะครับ ก็เป็นชุดสามตัว สามตัวตรงที่มาบ่อยนะครับในนี้นะครับมีแปดร้อยกว่าชุด ซึ่งก็จะมา จัดให้ชมกันต่อนะครับ อ่า สองสูตรที่นำมาประกบให้นะครับเป็นสูตรเดิมนะครับ ก็อย่างงวดที่แล้วนะครับ หลักหน่วยนะครับเด่นแปด เก้า สาม ห้า หกนะครับ มาที่ตัวที่ชนเด่นนะครับแปดนะครับ คือสูตรนี้นะครับ ส่วนหลักสิบนะครับ คือสูตรเดิมอันนี้นะครับ อย่างวันที่แล้วนะครับ เด่นหลักสิบนะครับสาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง มาในเลขห้านะครับ ก็ยังใช้สูตรเดิมนะครับ ก็อย่างอันนี้นะครับ ที่สรุปให้นะครับงวดที่แล้วนะครับ ชุดสรุปนะครับสองตัวบนนะครับซึ่งก็เข้าที่ชุดที่เน้นให้นะครับมีสามชุดเท่านั้นเองนะครับ อ่าอันนี้เป็นงวดใหม่นะครับ ก็ได้ที่สามชุดเท่าเดิมนะครับ ก็ชุดที่เด่นๆเลยนะครับก็มี อ่า สองชุดนี้นะครับเก้าสามกับหกสามส่วนสี่แปดเป็นชุดรองนะครับ ที่จะจับชุดสามตัวตรงให้นะครับในงวดนี้ เลขไม่เยอะนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเลขไม่เยอะ อ่าสำหรับสมาชิกที่ไม่อยากพลาดนะครับ อ่าสามารถกดกระดิ่ง ไว้ได้นะครับเพื่อที่ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ อ่าก็ สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะมา เทียบให้ดูนะครับในส่วน แต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ สี่สูตรด้วยกันนะครับ มีสี่สูตรด้วยกัน ก็ จะได้ชมกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับ ก็เป็นสูตรแต้มรวมที่เดินดีนะครับ เรา กลับมาดูกันที่อันนี้นะครับ เด่นสิบหน่วย บนคงที่นะครับ ซึ่งก็จะเด่นที่สามเลขนี้ครับห้า หก เจ็ดเราก็มาดูนะครับ ในส่วน หลักสิบนะครับสูตรหลักนะครับไม่มีเลขห้าอยู่นะครับไม่มีเลขห้านะครับ แต่มีเลขเลขสี่กับเลขหกนะครับ ถ้าเจ็ดกับเก้านะครับถ้าดับเอาอยู่นะครับ โอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ สี่ หกนะครับคือสองเลขนี้นะครับ ซึ่งสี่ตัวนี้เนี่ย หายไปนะครับหายไปตั้งแต่งวดนี้นะครับ อ่า ก็ ประมาณ หนึ่งปีนะครับ มันจะถึงหนึ่งปีแล้วนะครับสี่ไม่มาในหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ ถ้าสี่จะมาในงวดนี้นะครับ ซึ่งก็จะ มาที่หลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยก็มีสามอยู่แล้วนะครับ ก็บอกแล้วนะครับเลขไม่เยอะ ก็ส่วนหกนะครับก็เป็นไปได้นะครับหก ก็เพราะว่า สามเลขนี้มาบ่อยนะครับ ห้า หก เจ็ดนะครับมามาที่สิบกับหน่วยบ่อยนะครับ ถ้าสี่ไม่มาห้าไม่มาเจ็ดไม่มาก็ตัวเดียวเลยนะครับหก ซึ่งก็มีอยู่ใน สูตรหลักนะครับก็ตรงนี้นะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับที่เน้นไว้ให้นะครับที่จะมาจับชุดสามตัวตรงนะครับไม่เยอะนะครับ ห้าชุด ที่ก็อ่าซึ่งก็ตรงกับอันนี้นะครับ แต้มนะครับแต้มเด่นนะครับหนึ่ง สอง สาม เก้านะครับ อ่า ก็กดกระดิ่งรอไว้ได้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ อ่าอย่างไรก็ตามสมาชิกนำไปพิจารณาดูกันก่อนนะครับ ก็ แค่แนวทางนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสมาชิกที่เข้ามากดไลค์และขอเม้นต์กันมา เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ